สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแล้ว เค โอ เจ ห้าห้า วันนี้เราจะมาเล่นฟีฟ่ากันครับ ผมจะทำคลิป อืม ทำคลิปลง YouTube
สวัสดีครับทุกท่านครับและนี่คือเกมศึกแดงเดือดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลครับ
มาเริ่มกันเลยครับ
ผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิสัยนิกัดบรรยายครับเป็นไงครับคู่นี้
ผมจำไม่ได้ครับคุณเอกสรว่าคู่นี้พบกันแล้วไม่สนุกเมื่อไหร่ครับเพราะว่าเจอกันทุกครั้งนี่
โอ้โหเข้าปะทะหนักเหลือเกินครับเป็นฟรีคิก การผ่านบอลนี่ดูจะน้ำหนักไม่ดีครับพวกเขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้ครับถ้าหวังที่จะชนะเกมเฟร์นันโด
โอ้ไม่มีใครรออยู่แล้วเสียดายจัง จวง
ตอเรส มาทูดี้ บอลหลุดไปแล้วครับพวกเขาเสียบอล โทมัส บุลเลอร์มงดีมากครับแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับ
เกือบชิบหายไปเลยนะครับเรามาลุ้นกันใหม่นะครับ
ในมุมของลิเวอร์พูล เอมันยาวิดิชแม่โอกาสทองครับแต่ว่าทิ้งขว้างไปซะงั้น
ไม่ เกือบว่า โมง
เอาละครับ
ถ้าเข้านี่สุดยอดกล้วยทอด
ส่งบอลได้สวยถือว่าทำได้ดีมากครับ
จะให้สักถุง
บอลเสียเขาจะต้องยิงแน่ๆครับซัดเลยครับโรนัลดินโญ่เรียบร้อยครับโรนัลดินโญ่
โอ้ขอโทษด้วยนะที่
มุมนี้แคบมากครับแต่เขาทำไม่พลาดครับ
แพ้อีกแล้ว
เขาฝากบอลในจังหวะแรกได้ดีครับแต่ว่าไม่ทันจังหวะโดนยิงซ้ำดาบสอง
ประตูแรกครับหนึ่งต่อศูนย์ ไมเคิลโอเว่น เอาละครับเป็นการบุกของแมนยู แย่งบอลหนักหน่วงมากครับจังหวะนี้อย่างน้อยก็หยุดคู่แข่งได้ ประมาทเหลือเกินครับแล้วก็เสียการครองบอลครับ กองหลังของพวกเขาอาจจะโดนโจมตีได้นะครับต้องระวังให้ดี ตอนนี้มีโอกาสวางบอลเข้ากรอบเขตโทษครับ เวนรูนี่บอลยังอยู่ครับ นับตั้งแต่ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งเดิมเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ไม่มีทีมไหนยิ่งใหญ่โอกาสทองจริงๆครับ เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้ มีมากันหลายคนครับมาช่วยทำเกม ได้ลุ้นแล้วนะครับ ดาวิด บียาออกหลังไปครับตั้งเตะครับ
ส่ง
เกมนี้มีอะไรให้พวกเราพูดถึงกันเยอะนะครับ
<coughs> ส่งไปไหนก็ไม่รู้
ผมรู้ว่าคุณอาจจะมองโลกในแง่บวกแต่พวกเราก็คงไม่รู้สึกแย่กับเกมในลักษณะแบบนี้
บางครั้งผมคิดว่าเราคงต้องพูดในลักษณะบวกๆมากกว่านี้นะครับ
นี่เป็นเกมที่เน้นการผ่านบอลนะครับแต่ว่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้ มุลเลอร์ ดาวิด บียา จังหวะลุ้นประตูครับจบด้วยการยิงครับเป็นโรนัลดินโญ่ครับ ประตูนี้ทำได้ดีนะครับเรียบและแม่นยำ
ผมอยากจะบอกว่ามันยิงยากกว่าที่เรามองเห็นนะครับ สัมผัสบอลแรกมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเกมฟุตบอลการจับบอลแรกของเขาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นก็เป็นความเหนือชั้น
มีหนึ่งหรือสองทางให้เลือกเล่นนะครับจังหวะนี้แนวรุกขึ้นมาช่วยกันได้ดี พวกเขาเปิดแนวรับได้ครับ เป็นโอกาสครับใช้ได้ครับก็ยิงได้ไม่ดีเลยนะครับแต่ถ้ายิงเท้าอีกข้างหนึ่งน่าจะแตกต่างกว่านี้ใช่ไหมครับ
ถือว่าไม่ถนัดนะครับยิงในจังหวะนี้
ฮาเวียร์ มาเชราโน ผู้รักษาประตูใช้เท้าได้ดีมากครับส่งขึ้นหลังก็ไม่เป็นไรผู้รักษาประตูตัดสินใจที่จะออกไปเล่นบอลในแดนกลางครับ ผู้เล่นกำลังเดินไปห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับจบครึ่งแรกแล้ว นี่คือเกมที่พวกเราชอบมากเลยนะครับสองทีมสู้กันถึงใจจริงๆครับเอ่อทำให้ครึ่งหลังนั้นน่าจะมีอะไรหวาดเสียวแน่นอนครับ
ถูกต้องเลยครับเล่นแบบนี้ทำให้เราและแฟนบอลได้ลุ้นกันอย่างแน่นอน
ทุ่มบอลเหมือนเสี่ยงไปโดนคู่แข่งนะครับคริสเตียโนโรนัลโด พวกเขาเสียบอลนะครับบอลไหลออกไปแล้ว พ็อกบา จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ ไมเคิลโอเว่นผู้เล่นแนวรุกเริ่มบุกแล้วนะครับต้องมีเพื่อนมาช่วยทางขวาครับ มิเกลอาร์เตต้า คริสเตียโนโรนัลโด ไมเคิลโอเว่น มีพื้นที่สำหรับเปิดบอลเข้าไปข้างใน ถึงประตูเลยครับจังหวะยิงนั้นติดบล็อกครับเป็นการบล็อกที่ดีจริงๆครับ ครองบอลได้ดีครับแต่ว่าก็เสียโอกาสไปครับ อาเตต้าเอาละครับเพื่อนกำลังขึ้นมาทางขวาอีกคนถือว่าเติมเกมได้ดี โรนัลดินโญ่ เฟร์นันโด ตอเรส ไม่ได้ครับธงยกขึ้นมาแล้วครับล้ำหน้า ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าอีกแล้วครับ
จังหวะนี้ยืนล้ำหน้าอยู่ก่อนแล้ว
ไมเคิลโนเว่น ไมเคิลโนเว่น เปลี่ยนการเล่นครับ เฟร์นันโด ตอเรส พ็อกบา มุลเลอร์ พ็อกบา เฟร์นันโด ตอเรส ดูแล้วต้องผ่อนผ่อนบ้างครับจังหวะยิง
ผมไม่แน่ใจว่าเขาตื่นสนามหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทำได้ไม่ดีเอาซะเลย
คาริก นาฬิกาบอกแล้วนะครับว่ามีให้เล่นอีกเก้านาที เล่นกับบอลได้น่าทึ่งมาก วันนี้สวยครับ นั่นมันร้ายกาจมากๆครับจังหวะยิงเอาละครับพวกเขาส่งผู้รักษาประตูขึ้นมาได้ลูกเตะมุมนี้ครับ ตั้งใจมงเพื่อทำประตูครับมงดีครับเซฟดีกว่า มิเกลอาเตต้า เข้าเร็วมากครับแล้วบอลก็หลุดไปเข้าจุดแล้วนะครับตอนนี้ ไมเคิลโนเว่น ไมเคิลโนเว่น ได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับมีเสียงนกหวีดครับ
Ladies and gentlemen.